ช่วงนี้ไปต่อกันที่สกู๊ปดีๆจากปตทนะคะ ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตทวันนี้มากันในหัวข้อเมื่อจะดับเครื่องยนต์ต้องทำอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ
ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท วันนี้เราจะมาพูดถึงเมื่อจะดับเครื่องยนต์หลังจากใช้รถควรทำอย่างไร 1. เมื่อจอดรถในที่ที่ปลอดภัยแล้ว หรือแวะปั๊ม หากเราขับทางไกลด้วยความเร็วสูง หรือใช้รอบเครื่องยนต์สูง ควรปล่อยให้เครื่องยนต์เดินเบาอย่างน้อย 1-3 นาที ทั้งนี้เพื่อให้น้ำมันเครื่องไปทำการระบายความร้อนชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ก่อน 2. เมื่อจะบิดกุญแจดับเครื่องยนต์ อย่ากดคันเร่ง หรือเบิ้ลเครื่องตามความเชื่อผิดๆที่ว่าเพื่อให้น้ำมันเครื่องดันขึ้นไปแช่อยู่ตามชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อการหล่อลื่นในการสตาร์ทครั้งต่อไป อันที่จริงแล้ว เมื่อเราดับเครื่องยนต์จะมีฟิล์มบางๆของน้ำมันเครื่องไปเคลือบอยู่แล้วนะครับ 3. ปิดคอมแอร์และพัดลม ตลอดจนระบบไฟฟ้าต่างๆก่อน และควรจะเหยียบคลัตช์เมื่อดับเครื่องเพื่อถนอมลูกปืนคลัตช์อีกเช่นกันนะครับ ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท.
ก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะดับเครื่องนี่ก็ปิดแอร์กันสักนิดหนึ่ง
นะคะ จะได้ปลอดภัยกันด้วยนะคะเอาละค่ะยังมีประเด็นอื่นๆในโลกของยานยนต์มาฝากคุณผู้ชมอีกมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามได้จาก Speed Update ค่ะ
นายชัดชัย สิทธิเดชชาญชัย ผู้นำเข้ารถยนต์อิสระคาร์แม็กพระราม 9 จัดแคมเปญใหญ่บอกรักแม่ด้วยรถหรูสำหรับช่วงเทศกาลวันแม่ในงานสัปดาห์ราคาพิเศษครั้งที่ 5 ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 สิงหาคมนี้ พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี และหากนำรถเก่ามาแลกรถใหม่ ยังรับสร้อยคอทองคำหนักสูงสุด 5 บาท บัตรกำนัล 5,000 บาท ให้คุณแม่ไปรับประทานอาหารกลางวันที่ห้องอาหารลอร์ดจิม โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล นายชลิตรัตน์ จันทรุเบกษา รองโฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีเผยว่า คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยจะจัดงานเดินวิ่งฉลองสองพระองค์ โอลิมปิกเดย์ 2012 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เจริญพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ 60 พรรษา โดยกิจกรรมจะมีขึ้นในเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 26 สิงหาคมนี้โดยประชาชนทั่วไปสามารถสมัครร่วมกิจกรรมได้หน้างาน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น บัตรบิ๊กการ์ดสะสมคะแนนบินฟรีกับแอร์เอเชียให้ข้อเสนอสุดพิเศษ สมัครสมาชิกฟรี เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สมาชิกบัตรบิ๊กการ์ดสามารถสะสมคะแนนจากทุกยอดการใช้จ่ายกับแอร์เอเชียและร้านค้าพันธมิตรที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อแลกรับสิทธิประโยชน์มากมาย ทั้งบินฟรีกับแอร์เอเชียและที่พักฟรี ผู้สนใจสมัครสมาชิกบัตรบิ๊กการ์ดได้ที่ www.airasia.com หรือ www.soon2big.com
ค่ะ
ค่ะก่อนจากกันไปนะคะยังมีข่าวดีนะคะสำหรับชาว Midnight มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะกับงาน King of Midnight Car นะคะซึ่งเป็นการแข่งขันของเครื่องยนต์ 1JZ นะคะพลีชีพบนไดโน่โดยมีกติกาง่ายๆนะคะเพียงแค่รถทุกคันต้องใช้ยาง
ค่ะ
treadwear ไม่ต่ำกว่า 140 เท่านั้นค่ะโดยทุกรุ่นเนี่ยมีถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะ
ค่ะ
3 ตำแหน่งนะคะพร้อมของรางวัลอีกมากมายคุณผู้ชมที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่ 0896993326 เก่งเซอร์วิสค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก่อนจะจากกันไปนะคะ Speed Channel on Tour ครั้งที่ 5 นั่นเองกวางงานนี้ไปไกลถึงอเมริกาทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะสำหรับ Speed Channel on Tour ครั้งที่ 5 ใครที่ตั้งตารอคอยทัวร์ดีๆจากทาง Speed Channel นะคะ งานนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่า Speed Channel ของเราจะพาทัวร์อเมริกานะคะตะลุยงานมหกรรมโชว์รถแต่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ในชื่องานที่มีชื่อว่า SEMA Show Las Vegas 2012 นะคะ ไปกันไกลทีเดียวเลยนะคะ 7 วัน 5 คืน เพียง 135,000 บาทเท่านั้น ถูกจริงๆเลยนะคะสำหรับอเมริกาสำรองที่นั่งได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 992 0267 02 992 1244 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ารับจำนวนจำกัดเพียงแค่ 30 คนเท่านั้นนะคะ จองก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะคะ มาทีหลังเป็นคนที่ 31 นี่หมดสิทธิ์เลยนะคุณกวาง เพราะปิดรับสมัครทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มีจำนวนครบ 30 คนนะคะ ก็รีบๆกันนิดนึงค่ะ
ดูบรรยากาศที่ไรแล้วเราสองคนก็อยากไปทุกที
อยากไป <laughs> ถูกต้อง
ค่ะและนี่คือทั้งหมดของ
ค่ะ
Speed News ในช่วงนี้นะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ